ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หิน และมักกล่าวว่าเป็นดาวน้องสาวของโลก ด้วยเหตุที่มีขนาดใกล้กัน มวลเกือบเท่ากัน อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เหมือนกัน และมีส่วนประกอบเป็นหินเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนั้น ดาวศุกร์มีลักษณะต่างจากโลกอย่างสุดขั้วในหลายด้าน อาทิ มีความหนาแน่นบรรยากาศสูงสุดในบรรดาดาวเคราะห์หินทั้ง สี่ ดวง ความดันบรรยากาศบนดาวศุกร์มีค่าประมาณ เก้าสิบสอง เท่าของความดันบรรยากาศโลกที่ระดับน้ำทะเลปานกลาง ในบรรยากาศนั้นก็ประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิเฉลี่ยบนดาวศุกร์มีค่า เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เค สี่ร้อยหกสิบสี่ องศาเซลเซียส แปดร้อยหกสิบเจ็ด ฟาเรนไฮต์ ซึ่งสูงกว่าดาวพุธซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ดาวศุกร์มีเมฆซึ่งประกอบด้วยกรดซัลฟิวริก สะท้อนแสงได้ดีมาก จนไม่เห็นพื้นผิวในย่านแสงที่มองเห็น ในอดีตเชื่อว่า ดาวศุกร์เคยมีมหาสมุทร แต่ต่อมามหาสมุทรระเหยเหือดแห้งไป อันเนื่องจากปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบควบคุมไม่ได้ Runaway Greenhouse Effect น้ำที่ระเหยไปนั้น เชื่อว่าอาจถูกสลายด้วยแสง และไฮโดรเจนจากน้ำก็ถูกนำออกไปในบรรยากาศโดยลมสุริยะ